พี่ถุงทองน้องออมเงินจะไปไหน ไปไหนลูก ไปเที่ยวไหนกันวันเนี้ย หืม ไปเที่ยวไหนกัน ไปเที่ยวอาบอบนวดเหรอ ใช่ไหม พี่ถุงทองจะไปเที่ยวอาบอบนวด น้องออมเงินจะไปเที่ยวร้านเสริมสวย วันนี้ก็ หลังจบสงกรานต์แล้วก็พาลูกๆนะคะ ไป ดูแลสุขภาพนะคะ อาบน้ำตัดขนนะคะ หยอดยา ก็จะมีอาบน้ำตัดขนหยอดยา ช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศหน้าร้อนนะคะ อากาศหน้าร้อนก็ต้องตัดขนให้สั้นหน่อยนึง น้องก็จะได้ระบายความร้อนได้ดี ก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แต่ในห้องแอร์นะคะ ออกจากห้องแอร์ไม่ได้เลยลิ้นยาวเลย ร้อนมากเพราะขนเขาเยอะ วันนี้ก็เลยพาไปอาบน้ำตัดขนนะคะ ให้เบาบางลง ความร้อนก็จะได้ลดลงหน่อย ก็จะได้อยู่ในห้องแอร์น้อยหน่อย นะคะ ออกจากห้องแอร์ไม่ได้เลย แม่แม่ เอฟ ซี บอกว่าไม่เห็นพาน้องๆออกมาเล่นมาถ่ายคลิปเลยนะคะ ก็กลางวันร้อนมาก แดดมันไม่ไหว น้องๆก็ น้องๆไม่อยากมาวิ่งเลยนะคะ เพราะเขาไม่ไม่อยากออกมาจากห้องแอร์เลยนะ เขาจะติดห้องแอร์มากเลย พาออกมาเดินออกมาวิ่งแค่ห้านาทีเองแป๊บเดียวเอง เขาก็พากันนั่งแบบหอบแล้วอะหอบลิ้นยาวเลย คืออากาศมันอบอ้าวมาก น้องๆเขาไม่ค่อยชอบออกจากห้องแอร์เท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบวิ่งด้วยช่วงนี้เพราะอากาศมันร้อน เขาไม่สบายตัว เหมือนโดนอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ย เขาจะไม่ค่อยไหวกันนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้พาน้องๆออกมาวิ่งเล่นออกมาถ่ายคลิปกัน ให้รอค่ำๆอ่ะ ค่ำๆอากาศก็ยังร้อนอยู่นะ ไม่ใช่ว่าค่ำๆหมดแดดแล้วอากาศจะเย็นมันไม่เย็นเลย มันก็ยังร้อน น้องๆก็ไม่ไหวไม่อยากมาวิ่งขี้เกียจวิ่งกันนะคะ แม่บอกไม่พาน้องมาเล่นมาถ่ายคลิปบ้างนะคะ นี่แหละ สาเหตุก็เพราะอากาศมันร้อน น้องๆเขาไม่ไหว อยู่ในห้องแอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะพี่ถุงทองอ่ะ ยิ่งขี้ร้อนใหญ่เลย ยิ่งเขามีโรคประจำตัวนะ เพราะเป็น เขาเป็นโรคชัก จากอาอาการฮีทสโตรก เขาเป็นบ่อยมาก ก็เลยไม่กล้าเอา ออกจากห้องแอร์ อากาศร้อนๆนี่ไม่ไม่อยากพาออกมาวิ่งเลยนะคะ เพราะน้องจะไม่ไหว อ่า เดี๋ยวดู ตอนแปลงร่างนะคะ หลังจากที่น้อง อาบน้ำตัดขนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องมนอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้จะไปเสริมหล่อเสริมสวยจะไปแปลงร่างกัน ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องแป้งร่ำเจาะกระแสข่าวดังค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆสี่ขาค่ะ ไผ่ทองกับแป้งร่ำเฝ้าบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ไผ่ทองเขาก็มีฟงมีแฟนมีคู่รักแล้ว เขาก็เฝ้าบ้านนะคะ อยู่ติดบ้านเลย ส่วนแป้งร่ำก็สบายนะคะ แป้งร่ำก็เฝ้าบ้านนะคะ อยู่บ้านกับไผ่ทอง ไม่งอแง แน่ ออมเงิน